ตัดขาดกับกูเลยนะตัดขาดเลยนะห้ามยุ่งอีกนะหายสั่งห้ามยุ่งกับกูอีกนะ
มึงอย่ายุ่งกับกูก็พอ
กูไม่ยุ่งกับมึงแล้ว
กูขอร้องโอ๊ยออกไป
จริงกูไม่ออกหรอกกูจะดูเว้ยว่าสภาพมึงจะไปยังไงจริง
ออกไป โอเค เจ็บมากเลยอ่ะเอาดี ไม่ต้องไปก็ได้ค่ะบอก ไม่ไม่
โอ้ต่อจริง กูเลยนะ
กูตัดอยู่ตั้งนานแล้วกูผิดที่ตั้งแต่ให้อภัยมึงไปประกันตัวมึงออกแล้วกูผิดตั้งแต่ตรงนั้นแล้วสารวัตรบอกกูยังไม่ไปจ่ายเงินสารวัตรเลย
ฮะ มึงตัดขาดกับกูด้วยนะ
โอเคโอเค ไปออกไป
มึงตัดขาดกับกูเลยนะตัดขาดเลยนะห้ามยุ่งอีกนะหายสั่งห้ามยุ่งกับกูอีกนะ
มึงอย่ายุ่งกับกูก็พอ
กูไม่ยุ่งกับมึงแล้วกูจริงอันนี้จริง
กูขอร้องโอเคไปออกไป
จริงกูไม่ออกหรอกกูจะดูเว้ยว่าสภาพมึงจะไปยังไงจริง
ออกไป ออกไป โอเค โอเค
จะไปยังไงต่อ
โอเค
จริงเพราะกูไม่กลัวหรอกรถของมึงจริงทำไมกูไม่ผิดอยู่แล้วจริง
เออรอดูกล้อง
ฮะ จริงหาแต่โหยหาแต่ตำรวจ
ดูกล้องเลยค่ะ
แจ้งแจ้งความตำรวจจริง
ให้ดูกล้องเลยเต็มที่เลยหนูไม่เอาแล้ว
โหยหาตำรวจจริง โหยหาตำรวจจริงๆโหยหาจริงเลย
เออ ทำกู ชายคนหน้าตัวเมียเลยตีผู้หญิง
เออกูนะตัวเมีย
ตีแต่ผู้หญิง ทำร้ายผู้หญิงไม่ต้องไปก็ได้ค่ะบอก ไม่ไม่
โอ้ต่อเลยจริงบอยทำออกไปนี่ก็ลอยไปแล้วดู เอาไหล อะไรก็ไม่รู้
ไปไหมคะ ต้องไปไหม เจ็บมากเลยอ่ะเขาหนูตกมอเตอร์ไซค์
เออ
เลยเมื่อกี้อะค่ะ หนูต้องไปไหม
ที่ผู้ชายอ่ะ
ครับ
ที่เป็นแฟนของผู้บาดเจ็บครับเขาบอกว่า ผู้หญิงอ่ะกระโดดลงรถ
เออ
ใช่ครับแล้วคราวนี้ผู้หญิงเลยแย้งว่าอ่าผู้ชายอ่ะเมาแล้วทำร้ายแล้วก็ผลักลงรถครับผม
อืม
แล้วคราวนี้พอจะไปทำแผล ผู้ชายก็พยายามแบบไม่ให้เข้าใกล้ตัวผู้หญิง
เออ
ใช่ครับแต่ก็พอได้จังหวะก็เข้าไปทำ
ครับ
แล้วคราวนี้มีเลือดอยู่ตรงช่วงศอกของผู้หญิงอีกก็ มีพี่คนนึงจะเข้าไปทำผู้ชายก็บอกว่าไม่ให้เข้าใกล้ก็คือ
เออ
นี่เลยแล้วคราวนี้สักพักหนึ่งตำรวจก็มาอะไรประมาณนี้พี่
เออ
อ่าผู้หญิงก็แจ้งความอะไรไปก็บอกว่าผู้ชายมีคดีติดตัวอะไรของเขาไม่รู้
เออ
แล้วผู้ชายก็ แล้วผู้หญิงก็บอกว่า ผู้ชายอ่ะ ตอนขี่รถมากินมาจากอ่างอะไรประมาณนี้พี่
อืม
อ่าพอมาถึงที่เกิดเหตุก็คือผู้ชายตีแล้วก็ผลักลงรถ
เออ
ครับผมแล้วผู้ชายเลย
ผู้ชายผู้ชายบอกว่าไง
แย้ง แย้งว่าผู้หญิงอ่ะ อ่าทะเลาะกันแล้วก็กระโดดลงมอไซค์เอง
อ๋อ
ใช่ครับ
อืมลักษณะทั้งคู่เมาไหม
เมาครับพี่
มาทั้งคู่เลย
ใช่ครับเพราะ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย
ใช่ครับเพราะเขาก็บอกว่าดื่มกัน
แล้วหลังจากนั้นเขา แล้วไปโรงพักมาครับไปโรงพัก
ไปครับตำรวจมา
แล้วเขาดำเนินคดีอะไรไหมนี่ยังไงไม่รู้
อ่าเห็นผู้หญิงบอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอะพี่
อ๋อเขาพูดอย่างนี้เนาะแต่เรื่องคดีเราก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ